PlayStation ยังเหนือกว่า Nintendo กับในประเทศไทย สวัสดีครับเพื่อนๆครับ วันนี้ก็เรียกว่ามาพูดคุยนะครับ มาวิเคราะห์นะครับ กับในมุมมองแบบฉบับของ aconztv กับข้อมูลข่าวๆในประเทศไทยนะครับ ไม่ได้เป็นตัวข้อมูลที่หยิบเอามาจากในต่างประเทศนะครับ ซึ่งเพื่อนๆก็อาจจะบอกว่าเบรกไว้ก่อนนะครับ ว่าเฮ้ยคุณพูดมาแบบนี้ได้ไง Nintendo มันต้องเหนือกว่า PlayStation อย่างแน่นอนกับในบ้านเรานะครับ เดี๋ยว นะครับ เดี๋ยวลองมาพูดคุยกันนะครับ กับสิ่งที่ผมมีความรู้สึกแบบนั้นนะครับ แต่ต้องบอกนะครับว่านี่เป็นเพียงแค่ความรู้สึกนะครับ ในการ ได้สัมผัสกับในตลาดของวงการวิดีโอเกมในบ้านเรานะครับซึ่งเพื่อนๆคนไหนที่เป็นแฟนๆหน้าใหม่นะครับ หรือคนที่เพิ่งเปิดมาเห็นตัวคลิปนี้ ก็ลองย้อนกลับไปดูนะครับ history ต่างๆ ที่เกิดขึ้นในช่อง aconztv นะครับ ก็เรียกว่าผมเองนั้นเกาะติดกับข่าวด้านวงการวิดีโอเกมคอนโซลไม่เพียงแค่บนตัวระบบออนไลน์ นะครับ แต่ผมเองมีการลงพื้นที่ เห็นตัวตลาดจริงๆนะครับ ทั้งในประเทศและก็ต่างประเทศมาฝากเพื่อนๆอยู่อย่างต่อเนื่องอยู่แล้วนะครับ ดังนั้นสิ่งต่างๆที่ผมได้เห็นได้พบเจอมา ก็อาจจะมีมุมมองที่มากกว่าเพื่อนๆนะครับ ส่วนคนไหนที่จะเชื่อหรือไม่เชื่อก็เป็นสิทธิ์ของเพื่อนๆนะครับ โอเค เรามาเข้าเรื่องกันเลยว่าทำไมผมถึงมองแบบนั้นนะครับ เพื่อนๆทางฝั่งปูนินก็บอกโอ้ยมันจะเหนือกว่าได้ไง แค่ประกันเนี่ยยังสู้ไม่ได้เลยใช่ไหม18 เดือน ทางซินเน็กประเทศไทยเห็นไหม บอกมาชัดเจนรับประกันให้ยาวนานถึง 18 เดือน PlayStation 5 ให้เท่าไหร่ล่ะ 1 ปีกับอีก 3 เดือนนะครับ ถ้าลงทะเบียนเพิ่มก็ได้อีก 3 เดือน แต่ถ้ามามองลึกๆ ถามว่ามันแตกต่างกันแบบฟ้ากับเหวไหม มันแตกต่างกันเพียงแค่ 3 เดือนเองนะเพื่อนๆ 1 ไตรมาส แต่ถ้าแบบ 24 เดือน โอ้2 ปีกับ 1 ปีแบบนี้นิดๆ มันถือว่า กินขาด ในแง่ของเรื่องของการรับประกัน ใช่ไหมครับ เพื่อนๆบอกนี่ไง เหนือกว่าชัดเจน ใช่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 เฮ้ยเราอย่ามองเพียงแค่มุมเดียวดิเราต้องมองหลายๆมุม ใช่ไหมครับ แต่สิ่งหนึ่งที่เพื่อนๆเห็นแล้วใช่ไหมครับว่า ผู้บริโภคแบบเราได้อะไร Synnex ประเทศไทย Sony ประเทศไทยสองบริษัทนี้ก็คงจะไม่ใช่เป็นบริษัทเดียวกันอย่างแน่นอน มันเกิดการแข่งขันเกิดขึ้นใช่ไหมครับ พอมันเกิดการแข่งขันเกิดขึ้นแบบนี้ มันก็ต้องมีการจัด โปรโมชั่นทุกอย่าง มาเพื่อที่จะดึงดูดของกลุ่มผู้เล่น นะครับให้หันมาสนใจ ดังนั้นผู้บริโภคแบบเราเนี่ย ได้รับเต็มๆนะครับในเรื่องของตัวความคุ้มค่า กับการแข่งขันครั้งนี้ เรียกว่าในส่วนของการรับประกันเพื่อนบอกโอ้โห ชนะขาด ใช่ไหม ใช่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 แต่มามองในมุมอื่นๆอีก มุมอื่นๆ ถ้ามามองนะครับในแง่เรื่องของการรับประกันอย่างที่บอกไปโอ้โหซินเน็กให้แบบถ้าซ่อมนานเนี่ยมีเครื่องสำรองให้ใช้ด้วยอีกนะโอ้โห ชนะอีก โอ้โห PlayStation มีหรือเปล่า ไม่มี นะครับแต่ผมก็บอกว่ามันขาดขนาดนั้นเลยเหรอ ก็อาจจะไม่ขนาดนั้น นะครับ เพราะอย่าลืมว่าผมเองก็ใช้บริการในการส่งเคลมตัวสินค้าของ PlayStation เนี่ย ค่อนข้างที่จะบ่อย มากกว่าเพื่อนๆหลายๆคนนะครับ เพราะผมเองก็ เป็น ตัวแทนของเพื่อนๆหลายๆคนที่อยู่ต่างจังหวัดนะครับ ที่ไม่สะดวกที่จะเอาตัว Joy Controller เนี่ยอย่างเช่นตัวนี้ DualSense ของ PS5 ไปเคลม นะครับ เพราะต่างจังหวัดเนี่ยการเคลมเนี่ยบางทีตัวแทนหรือว่าร้านที่ซื้อมาเนี่ยเขาไม่ได้มีบริการตรงส่วนนี้ ก็จะต้องทำการจัดส่งเอง และเพื่อนๆบางทีก็หลังไมค์มาเลยนะครับ ว่าช่วยจัดการธุระให้หน่อย นะครับ ผมก็ค่อนข้างที่จะแวะเวียนไปที่ ศูนย์ของ Sony ที่สยามพารากอนเนี่ยค่อนข้างที่จะบ่อย แล้วก็ได้เห็นความเป็นมืออาชีพ กับการเคลมตัวสินค้า นะครับ เรียกว่าระยะเวลาเนี่ยผมไปเคลมเมื่อสัปดาห์ที่แล้วนะครับ วันพุธหรือว่าพฤหัสถ้าผมจำไม่ผิด ใช้เวลาประมาณสัก 3 วันทำการนะครับ ไม่นับเสาร์อาทิตย์นะ เขาโทรกับแจ้งอีเมลเข้ามา เมื่อสักประมาณวันอังคาร ที่ผ่านมา แต่ผมเองเพิ่งไปรับมาเมื่อวันศุกร์ที่ผ่านมานะครับ เรียบร้อยแล้วนะครับ ได้ตัวใหม่มา กับตัว Joy Controller DualSense ผมถือว่า สอบผ่านในแง่เรื่องของความรวดเร็ว นะครับ แล้วก็ตัวสิ่งของที่เราได้มานะครับ เรียกว่าไม่ต้องมากังวลว่ามันจะริบ เร็วริบช้านะครับ เพราะอย่างน้อยก็เป็นไม่ใช่ตัวเดิมนะครับ ที่เราไปส่งเคลม ใช่ไหมครับ ก็ถือว่าไม่ได้ขี้ริ้วขี้เหร่ กับความรวดเร็วของการรับประกันของตัวฮาร์ดแวร์ในส่วนของตัว Joy Controller นะครับ แต่ถ้าเป็นส่วน part อื่นๆของตัวฮาร์ดแวร์ ก็อาจจะใช้ระยะเวลาที่นานกว่านี้ ผมก็ยังถือว่าสูสีนะครับ ถึงแม้ทาง Nintendo เองจะชูจุดเด่น ในแง่เรื่องของตัวเครื่องเสียนะครับ ซ่อมนาน นะครับ มีตัวเครื่องสำรองใช้ แล้วคราวนี้มาดูในส่วนอื่นอีก กับตัวผลิตภัณฑ์ เรียกว่าเป็นจุดแข็งของ PlayStation เลยก็ว่าได้นะครับ กับความพรีเมียม ของตัวฮาร์ดแวร์ นะครับ อย่างเช่นตัว Joy Controller ที่อยู่ข้างหลังเพื่อนๆเนี่ย ที่ผมเพิ่งแกะ unbox ไป สดๆร้อนๆ กับตัวสีแมลงทับ <laughs> ที่ผมชอบพูด สีใหม่ นะครับ ถ้าดูนะครับวัสดุ สีสันหน้าตา พรีเมียมแบบจัดเต็ม นะครับ ดูดี กว่า ของทาง Nintendo พอสมควร นะครับ และความหลากหลายของตัวสีสัน ถ้าพูดถึงตัว Joy DualSense เนี่ย ตั้งแต่ PlayStation เกิดขึ้นเนี่ย ผมว่าตัวสีสันเนี่ย น่าจะมีมากกว่าตัว Joy-Con ของตัว Nintendo Switch 2 หรือว่า 1 ในตอนนี้ซะด้วยซ้ำนะครับ รวมไปจนถึงตัว Limited Edition ด้วยนะ เพราะ Joy Controller ของ DualSense เพื่อนๆจะรู้ใช่ไหมครับ มีหลากรุ่นหลากแบบ ออกมา เยอะจริงๆ ผมก็เลยยกให้ข้อนี้ที่ PlayStation เรื่องของตัวฮาร์ดแวร์เนี่ยยังคงดูเหนือกว่า ถึงแม้ตัวจอย controller หรือก้านอนาล็อกเนี่ยมันจะ diff เหมือนกันนะ <laughs> แต่ถ้ามองในแง่เรื่องของตัว ราคาที่จ่ายไปและสิ่งที่ได้เนี่ยผมยังมองว่า PlayStation ยังมีความรู้สึกพรีเมียมมากกว่า แต่ถ้าทางฮาร์ดแวร์ของทาง Nintendo เนี่ย ราคามัน soft ลงสักนิดนะ ก็อาจจะพอแบบพอฟัดพอเหวี่ยง แต่เนี่ย Joy-Con ก็ราคา 2,000 up เหมือนกัน <laughs> มันก็ไม่ใช่ถูกๆไง และอีกอย่างหนึ่งนะครับ ที่ผมมองว่า PlayStation เองก็ยังเหนือกว่าชัดเจน นะครับนั่นก็คือในเรื่องของตัวโปรโมชั่น โอ้โหเรียกว่ามากันแทบจะทุกไตรมาส และเห็นภาพชัดเจนนะเพราะเขาจัดกันแบบพร้อมเพรียง นะครับทั่วประเทศแต่ถ้าเป็นของประเทศไทยนะครับผมมองว่าบางที Synnex เองเนี่ย อาจจะอยู่ในตามอีเวนต์ นะครับไม่ว่าจะเป็น Commart Thailand Game Show แบบนี้มันก็เลยเป็นสิทธิ์เพียงแค่เฉพาะกลุ่มนะครับเกมเมอร์ที่อยู่ในกรุงเทพเนี่ยก็จะได้สิทธิ์มากหน่อย แต่ทางของ Sony หรือว่า PlayStation จัดเนี่ยเรียกว่ามันดูแบบ worldwide จัดทีเนี่ยเรียกว่าพร้อมกันทั้งย่าน Southeast APAC กันเลยทีเดียว ใช่ไหมครับ แล้วจัดทีแทบจะทุกไตรมาสอย่างเช่นล่าสุดก็ตัว Joy Controller นะครับตัวสีใหม่ทั้งสีใหม่สีเก่า นะครับลดราคา แล้วก็ตัว PlayStation Plus ราคาเกมก็มีการลดราคา ลูกค้าหน้าเก่าหน้าใหม่ก็จัดเต็ม แต่ทาง Nintendo ก็ต้องรอดูกันนะครับว่าทาง Synnex เอง จะจัดในเรื่องของตัวโปรโมชั่น กับสินค้าผลิตภัณฑ์ที่พวกเขามีอยู่ในมือเนี่ย ได้ที และมีพลานุภาพเนี่ยเหมือนกับที่ทาง Sony ประเทศไทย จัดขึ้นหรือเปล่า นะครับ หมดได้ไหมยัง ที่เรียกว่าเป็นไฮไลท์จุดเด่นแบบฉีกขาดกระจุยเลยกับ PlayStation นะครับที่ผมยังมองว่าเหนือกว่า Nintendo นั่นก็คือการจัดอีเวนต์ กับการจัดงานต่างๆที่เกิดขึ้นเพื่อนๆก็จะเห็นนะครับใครที่ติดตามช่อง aconztv งานใหญ่ๆแทบจะไม่พลาดเลย นะครับเกมใหม่ๆดังๆนะครับ Astro Bot นะครับ จะวางจำหน่ายก็มีการจัดอีเวนต์เกิดขึ้น Spider-Man นะครับหรือว่าจะเป็นการแข่งขันเกมทัวร์นาเมนต์ต่างๆนะครับก็จัดอย่างยิ่งใหญ่ PlayStation Tournament และล่าสุดเนี่ยวันนี้อีกนะครับที่สยามพารากอน นะครับเกม Tekken 8 ก็ถึงคิวกับที่ Sony Store สยามพารากอนแล้ว นะครับเวลาบ่าย 2 โมงเป็นต้นไปใครมีเวลาว่างก็ไปกันได้ นะครับจะได้เห็นตัวศักยภาพของตัวหน้าจอสมาร์ททีวีราคาหลักแสน ตัวระบบเครื่องเสียงที่จัดหนักจัดเต็ม นะครับ ว่าตัวเกมบนตัวเครื่อง PlayStation เนี่ยศักยภาพมัน ขนาดไหน เมื่อได้เล่นบนตัวฮาร์ดแวร์ที่แบบสมน้ำสมเนื้อ ซึ่งตรงส่วนนี้แหละถ้าไปมองนะครับกับการจัดอีเวนต์ต่างๆของ Nintendo ในประเทศไทยในช่วงที่ผ่านมาถามว่ามีไหมมี นะครับแต่มันไม่ได้ยิ่งใหญ่ เหมือนกับ PlayStation ที่เขาประกาศศักดาให้โลกได้รับรู้เลยนะ ก็ต้องรอดูกันว่าทาง Synnex ประเทศไทย จะจัดหนักจัดใหญ่ได้เหมือน PlayStation หรือเปล่าเพราะตัวเกมเดือนหน้าที่จะออกก็น่าจะเป็น Donkey Kong ก็ต้องรอดูกันว่าจะเงียบเลยไหม นะครับไม่มีการจัดรถโชว์หรือว่าอีเวนต์อะไรเลยถ้าเป็นแบบนี้ <laughs> ก็ยังเป็นแต้มต่อ ให้กับ PlayStation อยู่ นะครับ ซึ่งพอมองเป็นภาพรวมทั้งหมดเนี่ย นี่แหละที่ผมเองก็ยังมองว่า PlayStation ยังเหนือกว่า Nintendo กับในประเทศไทย แต่ก็เหอะนะครับ เราก็ต้องรอดูกัน ว่าในยุคใหม่ของ Nintendo Switch 2 กับในประเทศไทย ทาง Synnex ประเทศไทยนั้น จะบุก ได้ดีมากขนาดไหน นะครับเพราะอย่าลืมว่าเกมเมอร์นั้น ส่วนมาก จะมีเครื่องเล่นเกมคอนโซลเนี่ยอยู่ในบ้านเนี่ยเพียงแค่1แพลตฟอร์มนะ คนไหนที่บอกว่าโอ้ยไม่หรอกคนมี PS5 ก็มี Switch คนมี Switch ก็มี PS5 ใช่มีคนแบบนั้น แต่มันเป็นส่วนน้อย มันไม่ใช่ส่วนมาก นะครับ ดังนั้นมันก็จะเกิดการแข่งขันแย่งฐานกลุ่มลูกค้ากัน หรือ สิ่งที่พวกเขาคิดนะครับก็คืออยากจะให้เหล่าเกมเมอร์ในบ้านเหล่านั้น มีเครื่องเล่นเกมคอนโซลทั้งสองอยู่ในบ้าน <laughs> มันก็ยากนะ คนไทยก็ไม่ได้มี เงินมีทองร่ำรวยแบบระดับเศรษฐีกันเยอะแยะ และนี่แหละครับก็เป็นตัวมุมมองนะครับ ที่ผมเองยังมองว่า PlayStation เหนือกว่า Nintendo กับในประเทศไทยกับช่วงเวลานี้นะครับ ส่วนเพื่อนๆคนไหนที่มีความคิดเห็นที่แตกต่าง ก็เข้ามาแสดงความคิดเห็นกันได้ ในตัวคลิปนี้นะครับ หรืออาจจะเข้ามาแสดงความคิดเห็น ว่า เฮ้ย คุณยังมี มุมอีกหลายๆมุม ที่คุณยังไม่ได้มองนะ aconztv คุณไปมองมาหน่อย ไปหามาหน่อย ก็แนะนำกันได้นะครับ แล้วพบกันใหม่ในคลิปต่อไป และอย่าลืมบ่าย 2 โมง Tekken 8 ใครอยากจะไปเห็นความอลังการกับบนตัวหน้าจอใหญ่ๆ เบิ่มๆ แนะนำเลย ไปกันได้ที่สยามพารากอนที่ช็อป Sony Store และพบกันใหม่ในคลิปต่อไปนะครับ สวัสดีครับ